หน่วยโรงเรียนของฉัน สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เป็นวันที่ 2 แล้วนะคะสำหรับการเรียนกับคุณครูแก้มนะคะ ในหน่วยโรงเรียนของฉันนั่นเองค่ะ เมื่อวานคุณครูแก้มสอนเด็กๆเกี่ยวกับชื่อโรงเรียนและสัญลักษณ์ของโรงเรียนไปแล้วนะคะ เด็กๆจำได้ไหมคะว่า ชื่อของโรงเรียนเราชื่อว่าอะไรเอ่ย อะไรนะคะ ถูกต้องแล้วค่ะ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กแสงส่องหล้าหนึ่งนั่นเองค่ะ เด็กๆพูดตามคุณครูแก้มนะคะ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก แสงส่องหล้าหนึ่ง อีกครั้งหนึ่งนะคะ พูดตามคุณครูแก้มเลยค่ะ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก แสงส่องหล้าหนึ่งนั่นเองนะคะ เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ ปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ และเด็กๆยังจำสัญลักษณ์ประจำโรงเรียนของเราได้หรือเปล่าคะ นี่เลยค่ะ เห็นไหมคะ เด็กๆคุ้นๆใช่ไหมคะ เมื่อวานที่คุณแก้มสอนไปนะคะ วันนี้นะคะคุณครูแก้มจะมาสอนเด็กๆในเรื่องอาคารสถานที่ในโรงเรียนนั่นเองนะคะ โรงเรียนของเรานะคะมีสถานที่ที่สำคัญนะคะ อย่างเช่น ห้องเรียน ห้องอาหาร ห้องประชุม ห้องพยาบาล ห้องน้ำ และก็สนามเด็กเล่นนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่า ภายในโรงเรียนของเรานะคะ มีอาคารสถานที่ มีห้องไหนมั่งนะคะ ที่เป็นประโยชน์สำหรับเรานะคะ เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยค่ะ ห้องแรกนะคะจะเป็นห้องเรียนนั่นเองนะคะ ห้องเรียนมีไว้สำหรับทำอะไรคะเด็กๆ มีไว้สำหรับเรียนหนังสือนะคะ หรือว่าทำกิจกรรมร่วมกับเพื่อนๆนะคะ ภายในห้องเรียนนะคะของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กแสงส่องหล้าหนึ่งนะคะ คุณครูก็มีมุมต่างๆ ให้เด็กๆได้ร่วมกิจกรรมกับเพื่อนๆนะคะ รวมถึงร่วมกิจกรรมกับคุณครูด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นมุมวิทยาศาสตร์ มุมเกมการศึกษา มุมดนตรี มุมครัว มุมบทบาทสมมุติ หรืออาจจะเป็นมุมนิทานให้เด็กๆได้อ่านหนังสือได้ดูรูปภาพประกอบไปด้วยนะคะ ต่อมาค่ะ ห้องอาหารหรือว่าโรงอาหารนั่นเองนะคะ มีไว้สำหรับทำอะไรคะ มีไว้สำหรับรับประทานอาหารนะคะของเด็กๆนั่นเองค่ะ ต่อมาค่ะ ห้องประชุม อันนี้ก็จะเป็นห้องประชุมของคุณครูนั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ ห้องพยาบาลนะคะ มีไว้สำหรับทำอะไรคะ เวลาที่เด็กๆเจ็บป่วยนะคะ ก็มีห้องพยาบาลไว้สำหรับสำรองให้เด็กๆได้พักนะคะ ต่อไปค่ะ ห้องน้ำมีไว้สำหรับทำอะไรคะ มีไว้สำหรับทำอะไรเอ่ย มีไว้สำหรับเล่นน้ำหรือเปล่าคะ ไม่ใช่นะคะเด็กๆ มีไว้สำหรับขับถ่ายอุจจาระปัสสาวะของเด็กๆนั่นเองนะคะ ไม่ใช่ที่ที่จะเล่นน้ำนะคะ ต่อไปค่ะ เป็นที่ที่เด็กๆจะชอบมากเลยนะคะ นั่นก็คือสนามเด็กเล่นนั่นเองค่ะ สนามเด็กเล่นก็จะมีของเล่นเยอะแยะเต็มไปหมดเลยค่ะ ให้เด็กๆได้เล่นนะคะ ได้ร่วมกิจกรรมเล่นกับเพื่อนๆนั่นเองนะคะ และนี่คืออาคารสถานที่ของโรงเรียนเรานั่นเองนะคะ เด็กๆรู้แล้วใช่ไหมคะว่าอาคารสถานที่ในโรงเรียนเนี่ยมีห้องต่างๆมากมาย ไว้ทำประโยชน์อะไรบ้าง เด็กๆรู้แล้วใช่ไหมคะ ในวันพรุ่งนี้คุณครูแก้มจะมาสอนอะไรเด็กๆ เด็กๆติดตามครูแก้มให้ดีๆนะคะ สำหรับวันนี้ครูแก้มขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะเด็กๆ